งั้นก่อนอื่นเรามาเปิดตัวกันก่อนนะครับผม ขัดเกลือด้วยตั๋วฟรีเนี่ยแหละ ไม่มีอะไรมากเลย
素敵な仲間が増えますよ。
ไปค่อยๆไปนะครับผมเทียตั๋ว ไป อย่างน้อยขอทองได้ไหมอ่ะ จะได้เศษนางฟ้าเพิ่ม เอ้ยเศษเทพธิดาดิ อือหือ เออ นี่มัน เกลือ แม้แต่เปิดซิงเกิลก็เกลือได้เนี่ย อ่ะ งั้นก็มาเริ่มกันที่ multi แรกกันเลยนะครับผม ไป let's go อืม แค่ multi แรก ก็เห็นอนาคตที่แม่งไม่สดใสรออยู่เลยเนี่ย อือหือ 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 เออ เกลือจริงว่ะ <laughs> ยังเป็นตู้ดัก ยังยังไม่พอ ยังจะเกลืออีก โอ้โห multi แรกผ่านไป งั้นไปต่อกันที่ multi ต่อไปกันเลยดีกว่านะครับผม ไป เอาไป โอ้โห อ่า โอ้ ทองสาม เมื่อกี้ทองสอง วันนี้ทองสาม ชีด เอาแล้วไง โอเค งั้นก็ไม่เป็นไรหรอก ถ้าคลิปนี้เกลือก็ขัดเกลือคลิปนี้แหละ คลิปหน้าต้องดีนะ อืม อ่ะ มา มาติดสุดท้ายนะครับผม แล้วเราก็จะไม่เปิดต่อแล้วนะตัวนี้ มา หวังว่าจะออกนะครับใน multi นี้ ไป อืม ตามสภาพนะฮะ โอ้โห ตามสภาพคือเกลือนะครับผม ให้ตายเถอะ ก็ถือว่าคลิปนี้เป็นคลิปขัดเกลือไว้ตู้หน้าแล้วกันนะครับผม หวังว่าตู้หน้าเนี่ยจะเสียเพชรน้อยนะในการเปิด
งั้นเราก็ไปเริ่มกันที่ multi แรกกันเลยนะครับผม หวังว่าอารุจะออกให้ผมเพิ่มนะ Let's go ยิ้ม โอ้โห ยิ้มไม่ม่วงโว้ย เกลือดี โอ้โห ยิ้มไม่ม่วง เรียบร้อยนะครับผม โอ้โห เกลือแดก ขอซื้อบากิได้ไหม
ついに
มูซึกิก็ไม่ได้แย่
本の中の物語のゲヘナ学園
อ่ะเรียบร้อย
中。会えて嬉しい。
โอโอเค อาฮาริก็ได้นะฮะ
説明や解説がひ
ก็ยังมีตัวสองดาวหนึ่งดาวที่ยังใช้งานได้อยู่นะครับผม
あの試練が怖い時、本の中の物語の
โอ้ย
本の中の物語の
อารุครับขอสักเพิ่มสักตัวสองเออ
夢かと思った。
ซึบากิดีนะครับ ดีมาก
今この瞬
ได้ซึบากิถือว่าดีนะฮะ ยิ่งยิ่งถ้าทำให้เธอเป็นสามดาวนั่นน่ะยิ่งเก่งเลยนะครับผม
こんにちは、先生。これからよろしくね。
โอ้ มัลติแรก เกลือ อ่ะ เดี๋ยวผมก็คงต้องเหลือเพชรไว้ตู้หน้าด้วยใช่ไหม ก็คงต้องเป็นอย่างนั้นนะครับผม อ่ะ งั้นก็ต่อกันที่มัลติที่สองเลยแล้วกันนะฮะ ยิ้ม โอ้โห ยิ้มฟ้า น้อง ยิ้มฟ้าทำไม โอ้โห เกลือแดก
ミレニアム学園。小さいからってなめない。本の中の物語の
โอ้โห
本の中の物語の
เกลือเล
ご主人様と一緒に。試練が怖い時、
ย ทำ ทำขึ้นห้าดาวนี่ยากขนาดนี้เลยเหรอ
ミレニアム学園。
ให้ตายเถอะ ซึบากิ
白衣の天使があな
ฮานาเอะ
会えて嬉しい。
โอ้ย ฮาเระ
お会いできて嬉しいです、
โอ้ my god ขอซึบากิได้ไหมอะ
先生。先生はどんなアイスが好きですか？
โอ้ ตาย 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 งานนี้ผมตาย ผมบอกเลย ถ้าจะทำขึ้นห้าดาวเนี่ย ผมตายแน่ๆ ถ้าจะเปิดอีกสิบห้าโมติก็ต้องใช้เพชรเกือบ สองหมื่น เพื่อที่จะไล่การันตี โอ้ ตาย ตาย งานนี้ผมตายนะฮะ อ่ะ ผมจะเปิดอีกสองโมตินะครับผม แล้วก็เพชรที่เหลือผมจะเก็บไว้ตู้หน้าเลยนะ หวังว่าภายในสองโมตินี้เธอจะออกให้ผมนะครับผมอารุนะฮะ ขอตัวหนึ่งตัวก็ได้ ขอแค่ตัวเดียว โอ้โห น้อง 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 ทำไมน้องยิ้มฟ้า น้อง โอ้โห โอ้โห
ごきげんよう。あ、
โอ้โห
試練が怖いとき、怪我をされた方はいらっしゃい。試練が怖いとき。
ตาย
と、
ผมบอกเลยว่างานนี้ผมตาย
ゲヘナ学園給食。小さいからってなめない。
ไม่เหลือแน่ๆคลิปนี้น่าจะจบไปด้วยความเกลือด้วย
小さいからってなめないで。
ตัวที่ไม่ได้สามดาวสักตัวนะฮะ
お会いできて嬉しいです、
ผมบอกแล้วว่าคลิปนี้ผมตายแน่ๆตายโอ้
先生。先生はどんなアイスが好きですか？
อ่ะ ขอสี่ดาวได้ไหม ขอสี่ดาว หมดสุดท้ายนะ ขอแค่สี่ดาวพอ นะ เอ้ย โอเค yes อย่างน้อย multi สุดท้ายนี้ก็ได้สามดาว อ่ะ เราจะมาเขียนชื่ออารุเลยดีกว่า อารุนะ อารุนะ ออกแค่นะ อารุ หนึ่งตัว โอเค
ミレニアム学園。
โอ้ย
本の中の物語の
สี่พันแปดร้อยเพชร ได้สามต่อหนึ่งตัวฮัลโหล
試練が怖いと
เกลือเกิน
自警団任務の延長ですね。本の中の物語のあの私ごきげんよう。あ、
อารุนะขออารุนะ
ごきげんよう。あ。
อุ้ย ซึรุกิ โอ้โห ผม
白衣の天使があなたを訪ねてきましたよ。
โอ้ เธอ ไม่ ไม่สิ โอ้โห พูดไม่ออก
อยากเกินเลยนะคลิปนี้ งั้นเราก็มาเริ่มกันที่ multi แรกกันเลยนะครับผม Let's go multi แรกประเดิมด้วยความเกลือใช่ไหม
素敵な仲間が増えますよ。
อ๋อโอเคนะฮะ โอ้เชิด ผมกล้าพูดได้เลยว่า นรกมาเยือนผมแล้ว ไป multi ที่สองเลยดีกว่านะฮะ
素敵な仲間が増えますよ。
แม่งเกลือแกอะไรวะเนี่ย สอง multi แล้วนะ สามพันเพชรเลยนะเว้ย
素敵な仲間が増えますよ。
โอ้โห และสองดาวห้าตัว มันต้องมีอ่ะ ขอเหอะจริงๆ นะ ขอร้อง
素敵な仲間が増えますよ。
อ่า โอเค งั้นมันต้องเราเราต้องเราต้องเราต้องมาลองสูตรเก่ากันดีกว่านะครับผม นั่นคือสูตรออกเกมเข้าใหม่นะ ผมหวังว่าเธอจะออกให้ผมนะครับผม เพราะผมไม่อยากเสียเพชรไปมากกว่านี้แล้วนะฮะ งั้นเดี๋ยวผมมานะครับ
A few moments later.
มา รีเกมมานะ มึงต้องออกให้กูนะ เข้าใจไหม ขอเหอะจริงๆ
素敵な仲間が増えますよ。
เจ็ดพันห้าร้อยเพชร สามดาวยังไม่แตกสักตัว ถามจริง เจ็ดพันห้าร้อยเพชรแล้วนะ ไม่พอใจหรืออะไร ถามก่อน ไม่พอใจใช่ไหม
ね
ได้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 แป๊บหนึ่งนะ
え、またこのお花畑を一緒に見に来てくれる？
อ่ะเอาตั้งเป็นปกด้วยอ่ะ
あら、花びら、
予想以上。
何よ、も。
私がお客さん呼び込むから、
อ่ะ จะออกได้อย่าง
あんたもこの看板持って誘導してくれる？
ทำขนาดนี้แล้วนะ คืออยากได้จริงๆเว้ย อยากได้ เพราะมันจำเป็น นะ อ่า คริสติน่า
素敵な仲間が増えますよ。
ไม่เอา ภาพคริสติน่าผมลอยมาแล้ว โอ้โห flashback flashback อนาอดีตที่เจ็บปวด ตอนนี้ก็ยัง flashback อยู่เหรอ มึงจะกลับไปเหมือนเมื่อก่อนเหรอ เอาจริงวะเนี่ย ไม่เอานะ ไม่เอานะ ผมเหลืออีกแค่ ไม่กี่ multi แล้ว ต้องออกให้แล้วนะ ไม่อยากหมดตัวด้วย อยากเก็บเพชรไว้ตู้อื่นบ้างนะ เข้าใจไหมซาเลนซัมเมอร์ อ๋อ
素敵な仲間が増えますよ。
โอ้ ย โอ้โห แล้วไม่มีสามดาวสักตัวเลยเหรอ ทำไมมันไม่มีสามดาวสักตัวเลยอะ โอ้ สวยแล้วไง ผมเหลืออีกแค่ หกมอติเท่านั้น ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ จะออกให้ผมได้หรือเปล่าครับ สามดาวไม่ยังไม่มีโผล่ กูถามจริง เพชรเนี่ยดองไว้เพื่อเธอโดยเฉพาะ และไม่คิดจะออกให้อีกเนี่ย จะทำร้ายจิตใจกันเกินไปหรือเปล่า เออใจเย็นๆ กดหมดสิบหมดติอ่ะกดอีกสักทีนึง หรือมันมีสูตรอะไรวะฮะ ต้องใช้สูตรอะไรอ่ะกดที่เพชรเปิดอ่ะ แม่งก็ไม่ได้นี่ไง ตัวเก่าไง เอาเลยไง เริ่มร้อน ผมเริ่มร้อนแล้ว ไม่ไหวแล้ว หัวเริ่มไหม้ อิริยา หัวเริ่มไหม้แล้วตอนนี้ สี่มอติ อ่ะ งั้นหาสูตรอื่น กดตรงไหนดี อ่ะ ขอบ ขอบ เออ ขอบสี่เหลี่ยม แล้วก็ขอบตกลง อือหือ
素敵な仲間が
เช็ด ไม่มีสูตรกาชาไหนจะช่วยผมได้เนี่ย เชี่ย จะเกลือจริงๆเหรอ นี่หนักอะนะ อ่ะ เมื่อกี้กดขอบ อ่ะ ทีนี้ลากขอบเลย กดลาก มา ต้องมีสักสูตรแล้ววะที่แม่ง work อะ ลากเสร็จปุ๊บ กด แล้วก็ลากตกลงอีก ลาก มา มันต้องมีสักสูตรหนึ่งอะ เข้าใจไหม กด มันคงไม่มีสูตรกาชาไหนช่วยผมแล้วแหละในวันนี้ คลิปนี้ผมเกลือแน่ๆ อนาคตแม่งรอผมอยู่แล้วอะ เห็นบ้านไปอนาคตที่ มืดสนิท
おめでとうございます。
ใช่หรือเปล่า ใช่หรือเปล่า ถ้าหลุดเลทนะ
必殺忍法で天下統一を目指します。
Oh shit. Here we go again.
กูว่าแล้วนีนอนโอเอโดไอ้ กูว่าแล้วแม่งเออ อี โอ้โห ศูนย์จุดศูนย์เจ็ดห้าเปอร์มึงออกให้กูแต่ศูนย์จุดเจ็ดมึงไม่ออกให้กู แล้วมึงออกมาสองตัวติดเหี้ยอะไรเนี่ย มา มัลติสุดท้าย ไม่ออกก็ไม่ออกวะเกลือก็เกลือวะตัวละครดีๆในดีผมเนี่ยไม่ไม่เคยได้กับเขาหรอก นี่ไง และผมบอกเลยนะว่าตัวละครปีใหม่ มาผมก็ไม่ได้ ตัวละคร limit limit ที่ไม่เก่งๆอ่ะมาผมก็ไม่ได้อีก เอาสิเกม จะทำอะไรผมทำเลย
งั้นเราไปเริ่มกันที่ สาม ตัวละครแรกเลยนะครับผมว่าเราจะได้ตัวอะไรบ้างนะ ไป ไม่มีดาวน์โหลดดิ้งก็แสดงว่าผมเกลือสินะ เพลง The Movie แม่งเพราะมาก ผมชอบอะ ห้าพอต ซูเปอร์ไซย่าด้วยเหรอ ซิเวอร์ โอเค ก็นึกว่าได้อะไร แต่ห้าพอตมันมีโอกาสได้ sparking สูงมากเลยนะครับผม แต่ก็ไม่เป็นไร คลิปนี้ก็อาจจะสั้นด้วยนะครับผม เพราะว่า <laughs> ผมยังฟาร์มเพชรได้ไม่ค่อยเยอะนะ โอเค มา มัลติต่อไปนี่แหละ ห้าตัวแล้ว ผมให้ผมว่าในห้าตัวเนี่ยต้องมีสักตัวหนึ่งที่เป็น sparking นะครับผม โอ้ตายเลยดอกนะนะนะมีดาวน์โหลดด้วย
おめえはオラに勝てねえ。
เรียบร้อยสปาร์กิ้งแตกนะครับผม อยู่นอกอวกาศ ห้าพอร์ต
オラに元気分けてくれ。
เรียบร้อย บอลเกงกีนอกอวกาศซะด้วย เอาอะโคตรเท่
いっけー。
โคตรเท่
こんなことが。
มา แอล เอฟ
最高の力で早く終わる。
มาให้เห็นขวัญตาหน่อย ว่าผมอะดวงดีที่สุดในโลกแล้ว
無理しちゃ。見せてやるぞ。ひゃくパーセントのフルパワーを。
โอเค ฟิสเซอร์ฟูลพาวเวอร์
ワクワクする。悪いが。
โอ้โหคุณครับ โอ้โห ก็ตกใจว่าได้อะไร ฮัลโหล ฟิสเตอร์ฟูลพาวเวอร์ผมหกดาวแล้ว โอ้ ตาย เฮ้ย ดาวน์โหลดอะไรวะ ได้ดาวน์โหลดอะไรเนี่ย โอ้โห แท็ก แท็กตัวร้ายนี่แบบพุ่งเลยเนี่ย อ่ะ แต่นี่แหละ เจ็ดตัวต่อไปเนี่ย ขอนะ เจ็ดตัวตอนเนี้ย ขอสปาร์กิ้ง ที่เป็น แอล เอฟ นะ อ๋อ ไม่มีดาวน์โหลดดิ้งอีกแล้วอะ ไม่มีแค่ loading ธรรมดา แย่ยัง เรียบร้อยนะครับผมคลิปนี้ ไม่ต้องพูดถึงเลยว่าเกิดอะไรขึ้น
オラの全力だ。
ถ้ามันจะขนาดนี้นะ ไม่ต้องดึงก็ได้ รู้ชะตากรรมตัวเองอยู่แล้ว
オラにま
โอ้ เมื่อกี้แม่งก็ดีอยู่แล้วอะ เปิดเมื่อกี้ เมื่อกี้เลยอะ เมื่อกี้โคตรดีอะ
俺もちゃんと
แล้วทำไมมาตอนนี้แม่งเกลือวะ
殺しちゃう。
แย่วะ เศร้า ผมหวังว่ารอบนี้ของช้างเนี่ย จะให้อะไรผมบ้างนะครับผม อ่ะ ไปเริ่มกันเลยดีกว่านะฮะ ยังไม่มีอะไรเนาะ ดูท่าทางปกติแรกจะเกลือ
おめえはオラに勝てねえ。
เกลือจริงบอกว่าวะ
俺は怒った。
อืม อืม นี่นายเกลือปะเนี่ย
オラの全力だ。
เอ้า สปาร์กิ้งแตก แต่ตัวอะไร นั่นคือคำถาม โอเค น่าจะ น่าจะเซลล์นี่ เซลล์โง่ๆ เซลล์โง่ตัวหนึ่ง โอ้ สองดาวแดงเลยเว้ย โอเค ปกติแรกก็เรียบร้อย ไม่ใช่ปกติแรก สามตัวแรก โอเค อ่ะ ไป ห้าตัวต่อไปนะครับผม อืม เกลืออีกอะ โอเค อืมอืมอืม เกลือนะแต่ได้ตัวอะไร สองตัวนะเว้ย ตัวอะไรวะ โกฮังกากซะด้วยโอ้โห โอ้โหคิงปุโกโล กากกากคู่ โอ้โหโกฮังดาวแดงหนึ่ง ปิโกโลหกดาวโอ้โห ให้ตัวแต่ละตัวแม่งใช้งานไม่ได้เลยเว้ย ใช้งานไม่ได้เลยนะครับผม มาจะมาจุดสุดท้ายในคลิปนี้นะฮะ อ่ะเกลือแดกเรียบร้อย อิ่มอร่อยดูเวลานั่นคือเกลือ เอ้า สปาร์กิ้งแตกทุกครั้งที่เปิดแต่ได้ตัวเกลือไง อะไรวะ โอ้มึงเซ็นใครได้ แต่แต่กูทำเซ็นใครมึงไม่ได้กูรู้ว่ามึงเซ็นใครได้นะแต่กูทำทำมึงไม่ได้ โอ้โห extreme รัวๆ สามดาวแดงโอ้โห กูทำเซ็นใครมึงได้นะแต่ไม่มีของทำแล้วก็ไม่มี เหรียญเซ็นใครมึงอีกนะฮะโอ้ อะไรครับเนี่ย แต่ละตัวที่แม่งให้มาแม่งใช้งานไม่ได้เลย